นะฮะก็ได้ของกลับบ้านไปแล้วก็ได้บุญได้กุศลนะสร้างศาลาการประเรียนนะฮะให้แล้วเสร็จนะครับตอนนี้ศาลาการประเรียนของเรานะฮะก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะฮะต้องใช้ งบประมาณนะจตุปัจจัยค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะก็ บอกบุญมายังพ่อแม่พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะฮะก็เลยจัดทำสอยดาวไข่พาโชคนะครับเพื่อจะนำเงินไปสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนให้แล้วเสร็จนะฮะเพื่อเป็นปฏิบัติธรรมของทางสงฆ์นะฮะต่อไปนะครับก็บอกบุญมายังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะฮะขอให้มีความสุขความเจริญนะฮะยิ่งยิ่งไปนะฮะ
ครับขอบคุณครับผู้ใหญ่เงินนะ ยังไม่หมดนะครับยัง คูปองยังไม่หมดนะเออเรามีแค่นี้แต่พรุ่งนี้เรามีใหม่คูปอง